พามาเที่ยวมินส์เบลารุสยามค่ำคืน ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะคะ ย่านที่เราอยู่นี้คือย่านกิโลวา เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปฝั่งกันโน้น โอ้ สวยนะครับ ย่านกิโลวานี่เราก็มารอ ไฟคนข้าม อากาศตอนนี้-6เบาๆ -6 กิโลวา นี่เป็นประตูเข้าเมืองเขา ว้าว ไปได้ อ่ะ รีบหน่อยรีบหน่อย อากาศเย็นไม่มีถุงมือ จะไปหาซื้อถุงมือตอนนี้ก็4 ทุ่มละ 4 ทุ่มของประเทศนี้ของบ้านนี้ ผู้คนเบาบางมาก แต่ตึกสวย แสงสีสวย กีฬาวะ มิน capital เมืองหลวงของเบลารุส ไม่รู้ร้านจะเปิดอยู่หรือเปล่า
И, короче,
ก็พอมีคนเดินประปราย นี่เป็น bus station
Я
โอ้ ร้านปิดซะแล้ว สรุป ร้าน2 บาทปิดแล้วมั้งเนี่ย ปิดแล้ว ว้าว โอเค เราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันเถอะ ที่เห็นตรงข้างหน้านั่นเป็นห้างนะ ห้างกาลิเลโอ ร้านเราปิดแล้ว ข้ามฝั่งก็ได้ ห้าง กาลิเลโอ นี่สวยเปล่า สวยมากมาย เขาบอกว่านี่เป็นประตูเข้าเมืองเขา อ๋อตึกเขาสวยอะ ตึกโบราณ มีการซ่อมแซมอยู่เสมอ ข้างในนี่ห้างดังๆอย่าง กาลิเลโอ ประตูห้องน้ำยังเป็นไม้อยู่เลย กีราวา ย่านนี้เขาเรียกว่ากีราวา ภาษาอ่านออกไหมอะ <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะ พามาเที่ยวเบลารุสกลางคืน ย่านกีราวา ตอน4 ทุ่ม บ๊ายบาย